สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้ คุณอยู่ในช่อง Snowy O นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Mini World กับ Project เด็กหัดออกเดินทางนะครับ นี่เป็น EP ที่1ครับเรามาเริ่มกันเลย ก่อนอื่นปิดนี่ก่อน อยู่ไหนเนี่ย ก่อนอื่นขอใส่ของก่อนนะครับ เราจะตัดไม้ก่อน แล้วก็ สร้างบ้าน เบอร์รี่ใช่ไหม โอเคได้เบอร์รี่แล้ว ต่อไป นี่คือถ่านใช่ไหม ก่อนนะครับ มีหมูด้วย น้อยไอ้หนู เราเจอก้อนหินแล้ว มา เอาก้อนหินมาไอ้หนู แป๊บหนึ่งนะ ไปเอาเดินทางต่อ เก็บก้อนหิน เดี๋ยวเราจะไปหาพื้นที่สร้างบ้านกันนะครับ ขอตัดต้นไม้เลยก่อน เตรียมของ เตรียมของกันให้ครบ แล้วก็หาพื้นที่ไปด้วย แล้วได้ก้อนหินแล้วดูซิครับอะไรได้มั่ง ครับกิ่งไม้ก่อน ยังไง เดี๋ยวผมจะคราฟ pickaxe ก่อนนะครับแล้วก็เอาที่ขุดไปด้วย อาวุธเหรอ อาวุธเอาเป็น นี่ damage 10 damage 15ชอบ damage แรงๆอ่ะเอาหอกแล้วกัน ขอจัดของก่อนนะ เอาหอกอันที่1เอาไฟอันที่สุดท้ายเนี่ยแล้วก็เอา ที่ขุดไว้อันที่3อาหารผมขอเป็นที่4แล้วกัน ไปเอาขุดถ่านเลยละ ใช่เพิ่งนึกได้เดี๋ยวนะเดี๋ยวขอฆ่าไก่ไปด้วยดีกว่า เราจะฆ่าไก่ จะเอาเนื้อ ก้อนหินมาส่งก้อนหินมาให้หมด ให้เราก็ไม่ได้เข้ามาเล่นเกมนี้นานเนาะ เปลี่ยนไปเยอะมากฮะ ตอนแรกก็หาตัวค้าไม่เจอเหมือนกัน ก็เพิ่งรู้ว่ามันต้องใช้ก้อนหินนี่แหละ เปลี่ยนไปเยอะนะผมว่าเปลี่ยนไปเยอะอยู่นะ เบอร์รี่ใช่ไหมเนี่ยเบอร์รี่ปะ ไอ้ย่า โอ้ น้ำป่าดงดิบ เราจะป่าดงดิบแล้ว นี่ก็กัดกันเยอะจังเลยเราเนี่ยฮะมาเอาเนื้อมา มาน้อยอุ้ยเว้นมือลั่นมือลั่นมือลั่น ไม่เป็นไรฮะฆ่าด้วยเลยแล้วกันเอาเนื้อมาส่งเนื้อมาไอ้หนู เราด้วย โอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ มันโจมตีเราด้วยเหรอเนี่ยเพิ่งรู้ นี่เราอยู่ที่ไหนเอ่ย ภารกิจอันดับแรกคือหาทำเลแล้วก็สร้างบ้านสร้างเตียงนะครับผม เดี๋ยวผมจะเดิน ไปดูตรงนู้นก่อน ว่าสร้างบ้านได้ไหม นี่คืออะไรอะฐาน แวะ ขุดฐาน มันอยู่ลึกไม่เอาละแต่ละ ต้นข้าวใช่ไหม ต้นข้าวแน่นอนเลย ไม่ใช่ คาเกะ ส่งมาส่งคนมาหนู เยี่ยม เฮ้ยเหล็กใช่ไหมนี่คือเหล็กใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหมใช่ไหม copper มันคือ copper เราเจอฟักทองแล้ว ขนมปัง ตอนนี้ผมอยากได้ที่มันกว้างๆไว้ตรงนี้ก็โอเคนะเนี่ย ใช้ได้เลยเนี่ยเดี๋ยวผมสร้างบ้านตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวเราจะสร้างบ้านกันตรงนี้นะครับ ดูพื้นที่ก่อนว่ามีถ้ำอยู่ตรงนู้นด้วยขอสำรวจแป๊บนึงเดี๋ยวมาสร้างบ้านกัน มันมีถ้ำตรงนี้ไว้ลงเหมืองตรงนู้นแล้วกัน ไป ตัดไม้กันก่อนเคลียร์เอาต้นไม้ออก เอาให้หมดออกให้หมด เอาให้หมด อะไรตายเอาพัง ขวานหายครับใหม่ ไปเราจะมาเคลียร์พื้นที่สร้างบ้านกัน บ้านที่ผมนึกไว้เหรอเดี๋ยวนะ เอาเป็น กระต๊อบ โอเค ทำบ้านครับปูพื้นก่อนเลย ครับ นี่ปูพื้น จะหมดกับการปูพื้นนี่แหละ นี่ เอาหมด ตัดไม้สินะ ต้นไม้แบบใหม่มัน แปลกๆนะครับเนี่ย ใช่มันสมจริงแหละแต่มันลำบากคนตัดอ่ะ มันต้องตัดลำต้นตัดกิ่งตัดก้านอะไรเนี่ย โอ้โหตายตายตาย เอาเข้าไป มีข้างเล็กมีข้างใหญ่มีข้างกลางได้ไหมเรา เฮ้ย ไม่ดีแล้วไม่ดีแล้วไม่ดีแล้ว ได้ยินเสียงคนป่าเนี่ย เดี๋ยวนะสร้างบ้านก่อนขอสร้างรีบสร้างบ้านให้เสร็จก่อน มา สวยแล้ว เอาหมดแม็กเลยก็ได้เอาแม็กเอาหมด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  เดี๋ยวคนป่ามาผมขอสร้างบ้านให้มันกันสองชั้นก่อน เดี๋ยวไม่ได้ได้ไหมเป็นมาเล่นบ้านเรา การพื้น อยากครับเตียงมากเลยอยู่ๆก็อยากครับเตียง แล้วเตียงครับไง นี่ขนแกะ เดี๋ยวนะ นี่ไง สวยละไม่ค่อยดีเพื่อน เอาประมาณนี้ก่อน น่ากลัวแป๊บนึงนะน่ากลัวมากเลย ขอเตียงก่อนเร็ว มืดแล้ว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  โอ้ยต้องขาดอีกเท่าไหร่เนี่ย ขาดเท่าไหร่ขาดอีก2ไม่อีก4ไปเลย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  speed speed อ๋ออ๋อ ตัวละครหิว น่ะเจอแล้วหนึ่งหนอ ตายแล้วฉัน อย่าไปไหนทีนี้หนู ขอสร้างบ้านก่อนเฮ้อะขอสร้างบ้านให้เสร็จก่อนคนป่ามา โอ้ my god ไปไหนดี มาตายก็ตาย วัดกันเลยพ่อหนุ่ม เราจะมาวัดกับคนป่ากันเลยนะฮะจบๆไป ลบลบ ไปหลบได้หลบได้ เฮ้ย เอาเรื่องอยู่นะ โอเคมาได้แล้ว ครับเตียง ได้เตียงแล้วครับ บ้านเราจะสวย อันนี้เน้นบ้านสวยไม่ได้เน้นบ้านรอดแล้วเดี๋ยวนะ เอาเตียงไว้ตรงนี้แล้วกัน ต่อไปก็คือการสร้าง กำแพงล้อมไว้ก่อนไม่ได้ละไม่สร้างล้อมไม่ได้ ขุดดินออก ดินรอบๆดินรอบๆบ้านผู้ผิด โอ้มากันเต็มเลยขอบคุณ เอาละถึงเวลาสลีปแล้วครับนอนแล้วครับ เดี๋ยวนั้นมันมี quest บอกว่าให้ทำ pickaxe เหรอหินด้วย stone pickaxe นี่ไม่ใช่ stone pickaxe เหรอนี่คือ stone pickaxe นะ อ๋อนี่ไง แล้วก็ครับ กระบอง กระบองนี่ไม่ใช่แล้วมา เมื่อกี้เราทำยังไงเนี่ย ไม่เราต้องใช้ไม้ใช่ไหมต้องใช้ไม้ด้วยแน่นอนเลย ตัดยุ่งยาก ความสูงของบ้านของเราเป็น4ดีกว่าเนาะ ของเราเป็น4บล็อกเพราะว่า หัวเรา จะได้ไม่ดูแคบเนี่ยแหละ งานนี้ตัดไม้ยาวครับ เฮ้ย มีคนหลับเลยเอ้า ไอ้ ฉันต้องการไม้ด่วนเลย ส่งไม้มา นอนก็เสร็จสิครับรออะไรล่ะ จิ้ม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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยตีฉันได้ไงฮะ เดี๋ยวนะ วันนี้เราต้องสร้างบ้านให้เสร็จ เพื่อบ้านที่สดใสฮะเราทำได้ ไป จะเสร็จแล้วว่าจะเสร็จแล้วจะไปไหนล่ะ โอ้เอาครับในที่สุดเราก็สร้างบ้านเสร็จแล้ว ต่อไปจะทำ เตาครับไง เตาครับไงครับเดี๋ยว หินก่อนไหมใช่ต้องการหินก่อนไหม อ๋อ เริ่มมืดแล้วขอนอนก่อน เหมืองเหรอ ผมจะทำ เหมืองข้างบ้านเลยแล้วกันนะครับ จะทำเหมืองไว้ข้างบ้าน ไปแล้วให้ make stone hammer ทำค้อนเหรอทำค้อนเขาให้ทำค้อน แป๊บหนึ่งนะขอขุดทางลงเหมืองก่อน ทำ stone hammer ใช่ไหม นี่คือเตาอันนี้ใช่ไหมเนี่ย ถ้าเดาไม่ผิดนะ ครับ stone hammer แล้วก็เก็บสะสม copper ขอตั้งเตาก่อน ตั้งไว้นี่ว่าเตาเล็กมากเลย <laughs> ยังไง ใส่เข้าไป ใส่ถ่านด้วย ใส่ยังไงอะนี่เปล่า นี่คือเชื้อเพลิง เอาตรงๆนะเนี่ยเพิ่ง รู้เหมือนกัน ไปเราไปขุดเหมืองต่อ โอเคเดี๋ยวทำเหมืองไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวผมจะไปหาเหล็กก่อนทำ quest มันแป๊บนึง จำได้ว่ามีถ้ำอยู่หลังบ้านนี่ไงถ้ำเดี๋ยวไปดูในถ้ำฮะอาจจะมีเด็กอยู่ในถ้ำก็ได้ มันก็ไม่เชิงว่ามันก็ถ้ำเหรอเนาะ พูดว่าไงอะเมื่อกี้เกือบพูดว่าไม่ใช่ถ้ำแหละ มันก็ไม่ถ้ำขนาดนั้นอะ อ๋อฉันต้องขุดลงไปใต้ดิน เพื่อหาเหล็ก เพื่อหา copper สิชอบติดคำว่าเหล็ก ไม่ได้เล่นเกมนี้ ขุดเหมืองเป็นชีวิต เอาทางเดียวก่อน เดี๋ยวเหมืองนี้เราค่อยขยายใน ตอนต่อไปแล้วกัน วันนี้จะขุด ลงไป ใต้บ้าน อาจจะเจอถ้ำก็ได้ใครจะไปรู้ นี่ไงล่ะเป็นไง เซนแรงฮะ บอกแล้วเซนแรง เดี๋ยว เฮ้ยเราเจอแล้วเลยเราเจอถ้ำก็ทำเหมืองแล้วก็ นี่ทำสัญลักษณ์ไว้ก่อน บันไดมีลาวา นี่มัน จุดเกิดของป่าเยี่ยม ใต้บ้านด้วย ปิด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  อย่าให้ออกมาอย่าให้ออกมา นี่ เสร็จฉันแน่เดี๋ยวเจอกันภายหลังนะครับ ขุดเหล็กแล้วให้เก็บถ่านต่อ นี่ไงถ่าน ส่งถ่านมา โอ๊ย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  ติด โอ้เหล็กเยอะเลย โอ้ copper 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 อุ้ยมีผู้ผิดลงอะ ไป กลับขึ้นบ้านกัน ซึ่ง ค้าประตูยังไงก็ไม่รู้เหมือนกัน ขอคราฟเตามาเผาเหล็กก่อนนะ ครับเตาเผาเหล็กใส่ถ่านเข้าไปแบ่งครึ่งแบ่งครึ่งสิ อ่ะแบ่งกี่อันก็ได้ เอาเข้าไปยัดเข้าไปยัดเข้าไปขอถ่านหน่อย โอ้ถ่านมันแบ่งครึ่งยังไงเนี่ย ขวา เยี่ยม เราได้ copper มาแล้ว ต่อไปทำเตา copper เตา copper ทำไงนะ ทำไงอ่ะค้อนเหรอใช้ค้อนปะ เฮ้ยนี่ไง โอ้ใช้ค้อนนี่เอง ใช้ค้อนในการคราฟ ประตู ต้องใช้ไม้ อีก2โอเค งั้นเดี๋ยวเราค้าประตูเสร็จ ก็ถือว่าสร้างบ้านเสร็จแล้วเนาะเดี๋ยว สร้างประตูเสร็จเดี๋ยวเจอกัน EP หน้านะครับ ขอสร้างประตูก่อน ฝนตกเลยเป็นไงล่ะคำพูดแต่ละอย่าง สุดยอดเลย บอกจะเจอเหมืองก็เจอเหมืองแต่จะข้ามประตูละตัด EP จบนี่ฝนตกเลยเหรอฮะ ในที่สุดฉันก็จะ ได้ประตูบ้านแล้ว2 อัน ขอทำบันไดด้วยกันขอทำบันไดด้วยขอทำบันไดด้วย เพื่อความสวยงามของบ้านเรา เยี่ยม เอาละครับ ประตูนี่เอาไงดีฮะ ด้านในไหมไม่ด้านนอกเดี๋ยว อ้าว เยี่ยม เราไปทำบันได เป็นไงฮะ สวยไหมสวยไหม <laughs> สวยไหม อยู่ไปก่อนเนาะอยู่ไปก่อน ไปในเมื่อเราสร้างบ้านเสร็จแล้วก็ขอจบ EP 1 เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่กับการเดินทางครั้งต่อไปใน EP ที่ 2 ใน EP ต่อไปน่าจะลงเหมืองมั้งฮะน่าจะลงเหมืองไปหาของแหละ ไปไว้เจอกันบาย